ผิดศีลข้อที่สองคือลักทรัพย์ นี่คือการเอาเปรียบเขาไม่แพ้กับการฆ่าเลย เพราะกว่าเขาจะหาทรัพย์มาได้มันไม่ง่าย แล้วจู่ๆเราก็ไปลักขโมยของเขา คิดดูสิว่ามันเอาเปรียบมากขนาดไหน การฆ่ามันทุกข์แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวก็ตาย แต่การลักทรัพย์น่ะมันทำให้เขาทุกข์ทรมานนานกว่าการฆ่าเสียอีก จริงไหม ต่อไปผิดศีลข้อที่สามคือการประพฤติผิดในกาม นี่เป็นการเอาเปรียบเขาไม่แพ้กับการฆ่าหรือการลักทรัพย์เลย มันเป็นการทำร้ายจิตใจเขาอย่างแรง เหมือนทำให้เขาตายทั้งเป็น ผิดศีลข้อที่สี่คือพูดเท็จทั้งๆที่รู้ นี่คือการเอาเปรียบที่ยิ่งกว่าการฆ่าการลักและการประพฤติผิดในกามมารวมกันเสียอีก เพราะคนที่พูดโกหกนั้นจะไม่มีความชั่วใดๆที่ทำไม่ได้ เขาสามารถผิดศีลทั้งสามข้อแรกได้ โดยที่โกหกว่าไม่ได้ทำได้อย่างสบายๆ ต่อไปผิดศีลข้อที่ห้าคือดื่มสุรา และเสพสิ่งเสพติด นี่คือสุดยอดของการเอาเปรียบเลย คือเอาเปรียบทั้งตัวเองและเอาเปรียบทั้งคนอื่น เอาเปรียบด้วยการทำลายสุขภาพของตัวเอง เนรคุณร่างกายของตัวเอง และยังพร้อมที่จะเอาเปรียบคนอื่นด้วยการทำผิดศีลทุกข้อ ถ้าจะให้เห็นประโยชน์ของความเป็นผู้ใจกว้างได้ชัดขึ้น ก็ต้องมาศึกษาเรื่องโทษของการเอาเปรียบกัน จากเรื่องราวในอรรถกถาธรรมบทเรื่องกุมาริกากินไข่ไก่ เรื่องก็มีอยู่ว่า นานมาแล้วก่อนยุคพุทธกาล มีหมู่บ้านชื่อปันดุละ อยู่ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถี มีชาวประมงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้น วันหนึ่งเขาได้ไข่เต่าจากริมฝั่งแม่น้ำชื่ออจิรวดี แล้วก็ถือเข้ากรุงสาวัตถีไปด้วย พอไปถึงก็จัดการต้มกิน แต่ไม่ได้กินคนเดียว ได้แบ่งไข่เต่าหนึ่งฟองให้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีนั้น เด็กผู้หญิงคนนั้นได้กินไข่เต่า ก็ติดในรสชาติทันที ร้องขอกับคุณแม่อยู่เรื่อยๆ ว่าหนูอยากกินไข่เต่า แม่ของเด็กหญิงคนนั้นไม่รู้จะเอาไข่เต่าจากไหนมาให้ลูกกิน ก็เลยไปเอาไข่ไก่ที่แม่ไก่กำลังกกอยู่ให้ลูกสาวกิน ลูกสาวได้กินแล้วก็ถูกปากถูกใจเป็นอันมาก ตั้งแต่นั้นไม่ต้องรอให้คุณแม่เอาไข่ให้กินเลย พอเห็นแม่ไก่ตกฟองไข่เท่านั้นแหละ ก็ไปหยิบมากินเลย ผิดศีลทีเดียวสองข้อคือข้อหนึ่งกับข้อสอง แม่ไก่ถูกเด็กหญิงคนนี้เอาเปรียบขนาดนี้ก็โกรธ เพราะไก่ก็มีกิเลสสามตระกูลเหมือนกับมนุษย์นี่แหละ ถูกกิเลสตระกูลโทสะก็บังคับให้คิดว่า เราก็จะตกฟองไข่มาออกมาได้ก็ต้องใช้เวลา ยังไม่ทันได้เห็นลูกเจี๊ยบเลย ก็ถูกเด็กหญิงคนนี้เอาไปกินเสียแล้ว ชาตินี้เราทำอะไรเจ้าไม่ได้ ชาติต่อไปขอให้เราไปเกิดเป็นยักษินี แล้วได้เคี้ยวกินลูกของเจ้าบ้าง